สวัสดีค่ะพบกับช่อง Pyn อีกแล้วนะคะ วันนี้เหมียวอะห่างหายไปนานมาก จนแบบบางคนก็ คิดว่าไม่ได้ทำช่องแล้วมั้ง เปล่านะจ๊ะ ก็คือห่างหายไปเฉยๆวันนี้ก็เลยแบบตั้งใจจะมาอัดคลิปให้พี่ๆน้องๆที่ติดตามเหมียวเนาะได้ดูอะไรใหม่ๆ เป็นแบบคอนเทนต์ใหม่ๆเนาะก็คือวันนี้ ตั้งใจว่าจะมาบอกต่อว่าไปติดตั้ง Apple CarPlay มาอ่ะทุกคน มันต้องมีสักคนที่แบบยังไม่รู้จัก Apple CarPlay บ้างแหละเนาะ ก็ถ้าใครรู้แล้วก็ ฟัง ก็ทนฟังดูจนจบคลิปนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยรู้จักหรือว่าแบบอยากให้ชีวิตเราแบบในการออกทริปเนาะง่ายขึ้นแล้วก็ไม่แบบไม่อยากหลงทางแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะว่า Apple CarPlay มันคืออะไรแล้วมันดียังไง ทำไมถึงต้อง ติดตั้งมันอีเจ้า Apple CarPlay ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ไป
เราก็เปิดสวิตช์ออนรถเหมือนปกติเลยค่ะ ให้พี่ๆเพื่อนๆสังเกตไอคอนที่เป็นรูปโทรศัพท์บนหน้าจอนะคะ หลังจากนั้นเราก็เปิด Wi-Fi กับบลูทูธนะคะ เพื่อเชื่อมต่อกับรถค่ะ บนหน้าจอก็จะแสดงสถานะการเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์กับรถให้นะคะ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ ให้พี่ๆน้องๆสังเกตไอคอนที่เป็นรูปโทรศัพท์ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะกลายเป็นรูป CarPlay นะคะ อย่างที่ขึ้นตามหน้าจอเลย พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นเหมือนในโทรศัพท์เลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้เป็นระบบ iOS หรือเป็น Android นะคะ ก็เขาก็จะขึ้นมาตามนี้เลย เวลาเราจะออกทริปนะคะ ก็ให้เลือกไอคอนแผนที่นะคะ แล้วกดค้นหา พอขึ้นคำว่าค้นหานะคะ มันก็จะมีปั๊มน้ำมัน ลานจอดรถ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านขายของชำให้ขึ้นนะคะ เราจะไปไหนเราก็กด search ได้เลยค่ะ พิมพ์ อย่างเราจะไปเชียงใหม่ เราก็พิมพ์ไป แล้วกด เขาก็จะคำนวณ เวลานะคะ จากที่จุดที่เราอยู่นะคะ ไปถึงเชียงใหม่ กี่ชั่วโมงเนี้ยค่ะ ก็เหมือนในโทรศัพท์เลย เขาก็จะมีแผนที่ขึ้นมาให้เรา 715 กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูได้หมดเลย หรือถ้าขับไกลๆนะคะ เราเบื่อก็เราก็กดแอปจุกได้เลยนะคะ เข้ามาฟังเพลง เนี่ยเราก็สามารถหาเพลงนะคะเนี่ยอันดับเพลงฮิตอะไรคือแบบเราสามารถกดตามความชอบหรือไลฟ์สไตล์เราได้เลยนะคะ ว่าเราจะฟังเพลงแบบไหน อันนี้ก็สมมุติให้ดูคร่าวๆนะคะ เพิ่มลดเสียงตามความพึงพอใจได้เลยค่ะ หน้าจอโดยรวมคือใช้งานง่ายเลยนะคะ
ก็เป็นไงบ้างเห็นไหมว่ามันดีกับชีวิตเรามากในการออกทริปนะคะ เราไม่ต้องแบบทนโทรศัพท์เปียก หรือต้องแบบมานั่งระแวงโทรศัพท์จะหล่นไหม โทรศัพท์จะโดนน้ำไหม จะโดนฝนละอองหรือจะโดนหินกระเด็นมาไหม อันนี้คือแบบตัดไปได้เลยนะคะ สบายใจขึ้นเยอะ แล้วจะไปไหนก็คือแบบออกทริปคนเดียวยาวๆอะไรเงี้ย ก็คือแบบดีจริงก็เนี่ยถ้าสนใจยังไงก็เราจะทิ้ง contact ที่เขาไว้นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ ให้ชาวแบบถ้าใครที่อยู่แบบโซนสมุทรปราการอะไรเงี้ยก็สบายเลย ไปหาพี่เขาได้เลยนะคะ ที่ร้านแบบราคาดีจริง แล้วแบบมันแบบราคาจับต้องได้อะไม่ได้แบบโอเวอร์เกินแล้วเราได้ใช้งานอะไรเงี้ยพี่เขาก็ออกแบบราคานี้มานะคะ ว่าให้ทุกคนได้ใช้ Apple CarPlay อย่างแบบสบายใจ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแหมวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแหมวให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าแหมวจะไปรีวิวอะไร หรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ฝากพี่ๆน้องๆติดตามช่องแหมวต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย